สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกมนะจ๊ะ และนี่ก็คือเกมที่ชื่อว่า TROX ไม่รู้ว่ามาจากคำว่าอะไรเป็นพิเศษนะ แต่ว่าดูแล้วก็จะรู้เป็นเกมอินดี้สยองขวัญแน่นอน ถ้าพร้อมจะตื่นเต้นแล้วตึ๊ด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  <laughs> ก็ตามพี่โม่มานะ ขวาหัน let's go อู้นี่คืออะไรอ่ะ
You're listening to Global Survival News. In the aftermath of World War III, Earth lies in ruins. With crops failing, animal extinction complete, and starvation at an all-time high, the world government has passed the Sustainable Meat Act. Human meat is now legal, regulated, rationed, and necessary. This is a new world order. Families are encouraged to contribute. Remember, survival is our duty. This is GSN signing off. Stay strong. Stay obedient.
อู้ เขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่หลังจากสงครามโลกครั้งที่3แล้วก็คือ พืชพันธุ์ธัญญาหารสัตว์ที่ให้กินได้ก็ไม่เหลือแล้วนะ ก็ต้องกินเนื้อมนุษย์แล้วเนื้อมนุษย์ก็คือ ถูกต้องตามกฎหมายด้วย เราต้อง เสียสละคนในครอบครัวด้วย โอ้ไม่ดีเด้ไม่เอา โอ้โหคือโลกเขาตอนนี้มันแบบมันแย่มากแล้วแล้วก็คือHuman meat คือ legal แล้วนะก็คือถูกกฎหมายแล้วก็เหมือนให้แบบสมมุติถ้าครอบครัวมันมีแบบ5คนเงี้ยอาจจะต้องส่งไป1 2 3คนเอาไปทำเป็นเนื้อให้กิน อันนี้คือวันเกิดมึงจะบ้าเหรอ ถ้าถึงขั้นต้องกินเนื้อคนกูไม่มีชีวิตอยู่แล้วกูฆ่าตัวตายแล้ว เนื้ออะไรเนี่ยโอ้โหเนื้อขาปะเนี่ย อ๋อชิคเก้น เอมิลี่ เอมิลี่เราต้องคุยกัน เธอยังมีไก่ได้ไงอ่ะ ไหนว่ามีแต่เนื้อคนแล้วไงล่ะเอมิลี่ มันไม่บอกว่าให้ทำอะไรนะกดแท็บแล้วมันซูม นี่คืออะไรอะเธอเด็กน้อย คุยได้คุยกับเจ๊ก วันนี้เป็นวันเกิดผมครับ คิดว่าป้าซาร่า น่าจะจำได้นะป้าไม่เคยลืมวันเกิดผมเลยอ่ะกด spacebar เพื่อไปต่อ อันนี้เราต้องเลือกว่าจะตอบว่าอะไรนะ1คือ ใช่เลยป้าไม่เคยลืมวันเกิดของ ลูกหรอก น่าจะเป็นลูกนะ จริงๆ ใช่ คือเธอน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเธอก็มา ข้อ2 ข้อ3คือ แม่แล้วก็พ่อเนี่ยอยากจะให้วันเนี้ย เป็นวันที่พิเศษที่สุดของลูก เอาข้อแรกแล้วกัน แน่นอน ป้าไม่เคยลืมหรอก คิดว่าป้าจะร้องเพลงวันเกิดให้หรือเปล่าครับ ปีนี้ ปกติ ป้าจะชอบร้องเพลงแบบตลกตลกให้ผมขำด้วย ข้อ1ก็คือแบบว่า ใช่แหละ คือป้าทำแล้วก็ตลกเสมอเลย ข้อ2คือ เราสามารถที่จะจดจำเธอด้วยกันได้นะ ไม่ต้องไปกังวลหรอก เดี๋ยวเธอก็มา ทำไมมันช้อยมันใหญ่มากเลยอ่ะ มันป้าอย่าบอกนะว่าไอ้ชิคเก้นนั่นคือป้า โอเค ใช่ มันตลกดีนะที่เธอแบบร้องเพลงอย่างนั้น <laughs> หวังว่าป้าจะยังจำผมได้นะครับ ป้าเนี่ยร้อง เล่านิทานสนุกมากเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะลูก เจค พ่ออยู่นี่ เราชื่อมาโก้นะ และลูกไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ต้องกังวลอะไรคืนนี้หรอก แค่ ลูก พ่อ แล้วก็แม่ แล้วก็วันเกิดของลูกไงล่ะ เอ๊ ต่อไปไป Talk to Emily นะ เอมิลี่ นั่นขาไก่จริงหรือเปล่า เขาบอกว่ามันไม่มีขาไก่บนโลกไปแล้วนี่ <laughs> คือโลกนี้ไม่มีขาไก่แล้วไม่ใช่หรอ แล้วนี่มันไม่เหมือนขาไก่เลย ขาไก่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ เอมิลี่ หยุด เอมิลี่กำลังแบบพึมพำ อะไรอย่างเงี้ยอยู่นะ คือฉันโอเคน่ะ ที่รัก คือแค่รู้สึกว่าแบบ ให้เธอจำไว้ว่าตอนนี้เรา fuller คือแบบเติมเต็มอิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้วันเกิดของเจคอะ เราต้องให้ ห้องกับเจคแล้วถึงเวลาแล้วให้เจคเข้าไปอยู่คนเดียวบ้าง อ๋อ น่าจะแบบ พอโตแล้วก็แยกไปนอนอีกห้องหนึ่ง เขาจะได้มีเวลาข้อ1ใช่ คือหากุญแจก่อนกินข้าวนะ ข้อ2คือแน่ใจเหรอ ข้อ3คือ เรารอก่อนดีไหม อ่ะก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปหากุญแจก่อนนะ ไปหากุญแจ ไม่งั้นฉันจะไปหากุญแจนะ บางประตู ต้อง ไม่ปิดไว้ตลอดกาล อย่าบอกนะเป็นประตูห้องที่แบบไอ้ป้าโดนเชือดด้วยขวานเมื่อกี้ ไปหากุญแจสิ กุญแจอยู่ไหนวะ มันขาป้าแน่เลยอ่ะ รู้สึกตะแงวตะแงวอ่ะ นี่เนื้อป้า Family Meat Category B เนื้อของบ้านนี้ที่เป็นหมวดหมู่ B หมวดหมู่ B คือหมวดหมู่อะไร หมวดหมู่อะไร บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ โอ้โห ว่าป้าสงสัยเป็นก้อนเนื้อแล้วแน่เลย ได้กุญแจแล้ว ได้แล้วก็ไปไหนอ่ะ เนี่ยเหรอ ไม่ใช่ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำไม่ได้ล้างเลยนะเนี่ย สกปรกจัง เอาเราได้กุญแจแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่กุญแจดอกเมื่อกี้เหรอ เจ๊กลูก เจ๊ก เจ๊กอยากกินเนื้อป้าไหมลูก ก็ find the key แล้วไง เมื่อกี้เจอแล้วไม่ใช่ เอ้า มันยังอยู่ตรงนี้เลย อ๋อ เรายังหยิบไม่ขึ้นเลยเหรอ โอเค เมื่อกี้หยิบไม่ขึ้น ไปเปิดประตูดีกว่านะ ประตูบานนี้สินะ เซอร์ไพรส์เจคหน่อย อ๋อ ก็คือไปบอกเจคว่า นี่ตอนนี้เจคอยู่ห้องนี้ได้แล้วนะลูก โอเค เจค พ่อมีของขวัญจะให้ลูกน่ะ โอ้ย ตกใจหมดเลยบ้า โอ้ ตกใจหมดเลยนะลูก ทำไมถึงย่องมาแบบนั้นล่ะ แฮ่ๆ ก็แค่อยากจะดูว่าพ่อทำอะไรอยู่ไง โอเค เอาเป็นว่ามีเซอร์ไพรส์ให้ลูกด้วยนะ นี่ลูกมีห้องของตัวเองในวันเกิดนี้แล้วนะ โอ้โห ตาโตตื่นเต้น จริงเหรอครับเนี่ยพ่อ ผมมีห้องของตัวเองแล้วเหรอ สุดยอดไปเลย ขอบคุณครับพ่อ โอ้โห ลูกสมควรได้รับมันอยู่แล้วอ่ะ ไปดูสิลูกว่าห้องเป็นยังไง เป็นไงลูกชอบห้องนี้ไหม เดี๋ยวพ่อไปคุยกับแม่แป๊บหนึ่งนะ Talk to Emily Emily ขาป้ากินได้เลย <laughs> ขาป้าแน่เลยอ่ะ รู้สึกได้เลย มันไม่ปกติอ่ะ จริง ขาไก่ไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก ขาไก่บ้าอะไร ไก่งวงเหรอ ไปเอาเนื้อจากตู้เย็นมาให้หน่อยสิมาโก้ ก็ได้ เดี๋ยวฉันไปหยิบให้นะ ไอเนื้อ category B น่ะเหรอ โอ้โห เอาเนื้อวางบนโต๊ะ วางแล้ว อึกไฟแตก เอมิลี่ไฟแตก เอมิลี่ เธอไม่ตกใจหน่อยเหรอ ได้เหรอเอมิลี่เธอไม่ตกใจอะไรเลย ยังตั้งหน้าตั้งตาหั่นขาไก่นั่น ลูก ไฟดับตกใจหรือเปล่า เป็นไรหรือเปล่าลูก มันไม่ขึ้นคำสั่งไว้ทำอะไรต่อ ห้องน้ำก็ไม่มีอะไร เสียงอะไรปะ เปิดลิ้นชักได้ เปิดได้ทำไมอ่ะมันมีอะไรอ๋อไฟแตกมาเอาหลอดไฟใหม่ โอเค โอ้โหมันก็แค่ไฟแตกนะเดี๋ยวซ่อมไฟนิดเดียวก็หายแล้วเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย นี่เปลี่ยนแล้วโอเคสว่างสดใสเลย เอมิลี่ ฉันควรทำอะไรต่อไปอ่ะ อ๋อปิดไฟเปิดปิดไฟตรงนี้นะ อ้าวแล้วไม่มีไฟจะเปลี่ยนตรงนี้หรอ อ๋อมันต้องไปหาอีกอันหรือเปล่า อาจจะมีหลอดไฟสักหลอดหนึ่งอยู่ในห้องนะ หรือเปล่า มีหลอดไฟตรงไหนไหม หลอดไฟอยู่ไหนล่ะ มันไม่มีแล้วนี่มันมีหลอดเดียวอ่ะ หรือว่ามีอยู่ในห้องน้ำแล้วแบบไม่เห็นอะไร มีป่ะไม่มีนะ ห้องน้ำก็ไม่มี ในลูกในห้องลูกมีหลอดไฟป่ะนี่ไงหลอดไฟโอเคพ่อไปซ่อม นิดหนึ่งนะ โอเค เธออยู่ในความมืดเธอคงจะหั่นไก่ลำบากสินะ โอเค เรียบร้อย แล้วเรามานั่งที่โต๊ะกัน The Reveal Reveal แปลว่า เปิดเผยแสดงความจริงออกมานะ เสิร์ฟอาหารให้ ตัวเองและ เจค กลิ่นมันตลกดีนะครับพ่อ กินเข้าไปเถอะลูก มันเป็นของพิเศษเลย นี่มันโอเค เนี่ยมันขนาดเท่ากับน่องไก่เลย จานที่สอง อ้าว แล้ว แม่กินไหมเนี่ย กินเสร็จแล้วอ่ะ โห กินเกลี้ยงด้วย ถึงเวลานอนหลับแล้วล่ะลูก Happy Birthday นะ เอาไฟดับ เฮ้ย ทำไมไฟดับอีกแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าเรามาจุดไฟกันดีกว่านะ จุดเทียนน่ะ มีแค่เราสองแล้วนี่ ให้ไปหาเทียนเหรอ เทียนอยู่ไหนอะ Find the candle ลุกขึ้นมา นี่ไงเทียน candle เอา Find a candle Find two candle Sit down place candle เอมิลี่เมียเรานะบอกว่า เธอจำได้ใช่ไหมตอนที่ซาร่าทำแบบเนี้ย ใช่ เธอทำให้ทุกอย่างอ่ะดูสงบ เสมอเลยอ่ะ มาโก้มีอะไรบางอย่างที่ฉันอยากจะบอก บางอย่างที่ฉันเก็บไว้มานานแล้ว มันคืออะไรเหรอเอมิลี่ที่รัก เธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับซาร่า ฉันรู้ เธอทำงานฉุกเฉินไงล่ะ เธอบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาภายใน1 เดือน ฉันรู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับเธอมาโก้ที่รัก เธอรู้อะไรเหรอ ข้อ1คือพูดอะไรอยู่เนี่ย ข้อ2คือ ไม่จริงนะ เธอโกหก ข้อ3คือฉันไม่สบายใจเลย ฉันไม่สบายใจเลยอะ เพราะว่าฉันอยู่ที่นั่นตอนที่เธอตายไงล่ะ หมายความว่าอะไรอะ เธอคือคนแรกที่ต้องถูกเอาไปเสียสละไงล่ะ เสียสละงั้นเหรอ เธอหมายความว่าอะไรอะ เนื้อที่เรากินคืนนี้ ก็คือเธอไงล่ะ คือมาโก้ นั่นคือน้องสาวของเธอ ฉันไม่มีทางเลือก เขาบังคับให้ฉันทำ ข้อหนึ่งเธอทำงี้กับฉันได้ไงเนี่ย ข้อสองคือเธอไม่มีทางเลือก เธอก็เลยฆ่าน้องฉันงั้นเหรอ ข้อสามคือฉันจะอ้วกแล้วอ่ะ เธอทำอย่างนี้กับฉันได้ไงอ่ะ ฉันก็อยากจะเชื่อว่านี่มันเป็นเรื่องโกหก ฉัน คือแบบ ฉันอยากจะย้อนเวลากลับไป แต่ว่าฉันทำไม่ได้ พวกเขาอ่ะขู่ว่าจะฆ่าเราทั้งหมด ถ้าเราไม่ยอมเสียสละใครบางคน พวกเขาคือใครอ่ะ ฉันไม่มีทางเลือกมาโก้ พวกเขามีปืนด้วย แล้วเขาบอกว่า พวกเขาจะฆ่าทุกคนในบ้าน ถ้าฉันไม่ช่วย ฉันกลัวมาก เธอน่าจะบอกฉันนะ เราจะได้ สู้มันกลับไปอ่ะ ช่วยกัน ฉันกลัวเกินไป ฉันกลัวว่าเขาจะฆ่าเธอด้วย ฉันแค่คิดว่าจะปกป้องพวกเราทุกคน ปกป้องฉันเหรอ ด้วยการ เอาน้องสาวมาให้ฉันกินน่ะนะ ข้อหนึ่ง ฉันให้อภัยเธอไม่ได้ ข้อสองคือ ฉันเข้าใจว่าเธอกลัว แต่ว่านี่มันให้อภัยไม่ได้จริง ข้อสามคือ เราต้องหาทางหยุดมัน เราหาทางหยุดมันเถอะ ยังไงมันก็พลาดไปแล้ว ฉันขอโทษมาโก้ ฉันรู้ว่าเธอไม่มีทางจะให้อภัย แต่ว่า ฉันก็ไม่เหมาะ ที่จะได้การให้อภัยหรอก ฉันรู้ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าจะควรจะรู้สึกยังไงด้วย กินน้องเข้าไปแล้ว บางทีเราอาจจะหาทางหยุดพวกมันได้ จะได้ไม่เกิดขึ้นอีกแบบเนี้ย เราต้องไปเพื่อซาร่า เฮ้ย เราต้องไปเพื่อซาร่านะ เพื่อน้องของฉันนะ เพื่อทุกคนที่โดนจับไปอ่ะ มันน่าจะเป็นพวกรัฐบาลนะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนข่าวตอนเริ่มมันบอกว่าคือ เหมือนองค์กรอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นรัฐบาลชั่วคราวหรืออะไรในช่วงโลกล่มสลายเนี่ยเขา ทำเรื่องนี้นะ ขอบคุณนะมาโก้ ที่ไม่เกลียดฉันแบบนั้นน่ะ ฉันไม่เกลียด เธอหรอก ฉันเกลียดแค่ที่มันทำกับเราแบบนี้ ที่มันบังคับให้เราต้องทำแบบนี้ เอาว่ะ แล้วเราจะได้ไปสู้ปะเนี่ย หรือเราจะจบไปอย่างนี้เลย โอเค ไปหาเอมิลี่ Look for Emily ลุกก่อน โอเค เอมิลี่ เธออยู่ไหนอะ เอมิลี่ออกไปทางนี้เหรอ ไม่ได้ หรือว่าได้ ไม่นะยังออกไม่ได้ เอมิลี่เธอหายไปไหนแล้วเนี่ย หายไปไหนไม่รู้ อ๋อนุ่นหรือเปล่า เข้าไปในลิฟต์สิ นี่เรากำลังเดินไปที่ลิฟต์ ค่อยๆเข้าไปใกล้ๆ ลงไปที่ชั้นล่าง เธอเลือกแล้วสินะเอมิลี่ ตอนนี้ฉันจะเลือกทางของฉันเหมือนกันเอ้ยหรือว่าเมียเราเขาแบบหักหลังเหรอไม่น่านะ มองตาเธอสิตอนที่เอาน้องสาวฉันไปให้อะ ตอนนี้ลองมองตาฉันบ้าง จบแล้ว เป็น demo ที่เข้มข้นมากเลย คือก็สรุปได้ว่านะว่าแบบ คือในโลกของเขาเนี่ยตอนนี้มันจะต้องมีการแบบว่า ยอมเอาคนส่วนหนึ่งไปทำเนื้อเพื่อให้คนอื่นกินหรืออะไรเงี้ย แต่ว่า ใจก็มองว่าการทำเนื้อมนุษย์กินน่ะมันไม่ได้นะครับมัน ถ้าไม่นับเรื่องว่าแบบว่าผิดศีลธรรมหรืออะไรก็คือมันเร็วไม่ทันนะคือกว่ามนุษย์จะคลอดลูกออกมาให้กินกันได้มันไม่ทันกิน <laughs> ใช้คำว่ามันไม่ทันกินแต่ว่าก็คือนั่นแหละดูเหมือนว่าตอนจบของตัวละครเราเนี่ย ไอตัวเมียเราอ่ะมันน่าจะไปเข้าร่วมกับ ทางองค์กรกลุ่มนั้นหรืออะไรสักอย่างแล้วตอนนี้เราก็เลยจะตามไป จัดการเมียเราที่ฆ่าน้องสาวเราด้วยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่เนื้อเรื่องเข้มข้นมากนะ ก็ชวนติดตามจริงๆ โอเคแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.